จัดอันดับ ห้า วันเกิดรับทรัพย์ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด พร้อมแนวทางเสริมดวงนะครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ เรามาที่อันดับที่ห้าเลยนะครับนะไม่ให้เสียเป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ย <laughs> เสียเวลานะครับเออคลิปนี้ก็มาเร็วเคลมเร็วเออแล้วอย่าไปไปเนิ่นนานมากนะครับตอนนี้นะครับก็อันดับที่ห้า <laughs> จัดมาแล้วอันดับที่ห้าได้แก่ คนวันพุธกลางคืนนะครับคนวันพุธกลางคืนนะพุธกลางคืนเนี่ยหรือพุธราหูเนี่ยนะครับอ่าโดยที่สื่อนำโชคลาภของคุณอ่ะเฮ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนไม่ดูอีกคลิปนึงนะครับคุณฝากไปดูนะในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับในนั้นจะมีครบเลยแปดวันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวพูดให้ครบเลยก็ได้แปดวันแต่ว่าเดี๋ยวจัดอันดับก่อน <laughs> นะครับเปลี่ยนแนวบ้างนะครับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนลักษณะเปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับนะปีใหม่แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆซะหน่อยนะครับอันดับที่ห้าครับนะได้แก่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนหรือพุธราหูครับโดยที่นะพุธกลางคืนหรือพุธราหูเนี่ยแนวทางเสริมดวงนะครับแนวทางเสริมดวงก็คือไปทำเกี่ยวกับโลงศพนะครับไปทำบุญโลงศพนะครับผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทเลยนะครับทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับก็คือกระบอกไฟฉายถ่านไฟฉายนะครับแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะหลอดไฟต่างๆนี่ทำได้หมดเลยนะครับเออพุธกลางคืนนะถูกจัดไว้อันดับห้านะครับพุธกลางคืนช่วงนี้นะบอกเลยว่านะครับกำลังจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณแล้วขอให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเนี่ยอดใจรออีกสักเดือนกว่าๆนะครับจังหวะที่ดีมากๆนะครับของคุณนะครับจะอยู่ในช่วงปลายเดือนกุมภาบอกล่วงหน้าอันนี้เขาเรียกว่าสปอยนะครับช่วงปลายเดือนกุมภานะครับจังหวะที่ดีของคุณจะบังเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงอีกช่วงหนึ่งนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปลายปีนู่นอันนี้ยาวไกลหน่อยนะครับแต่ว่าพุธกลางคืนปีนี้บอกเลยว่า ดวงดีช่วงท้ายปีเฮงเฮงปังปังแล้วแบบก้าวกระโดดเลยเอออันนี้อันนี้สปอยสปอยนิดนึง <laughs> นะครับอ่ะก็ตามนี้สำหรับพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนเนี่ยจัดไว้อันดับห้าต่อมาครับอันดับสี่ได้แก่ คนเกิดวันเสาร์ครับคนเกิดวันเสาร์นะฮะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับช่วงนี้นะแก้ไข ดวงชะตาเยอะหน่อยนะครับมีอะไรต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับบางคนรถพังรถเสียบางคนบ้านชำรุดมั่งนะครับต้องแก้ไขสับเปลี่ยนเล่นแร่แปรธาตุบางคนขายไอ้นั่นออกไปซื้อไอ้นี่เข้ามานะครับซื้อไอ้นั่นเข้ามาขายไอ้นี่ออกไป <laughs> นะครับมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะใช้เงินเยอะด้วยช่วงนี้นะครับการงานต่างๆกิจธุระต่างๆอ่ามันมีอุปสรรคนิดนึงมันมีเรื่องให้ต่อสู้นะครับแต่ว่าคนวันเสาร์เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใจคอเนี่ยนะครับ ใจคอเข้มแข็ง ใจคอเนี่ยเขาเรียกว่าหนักแน่นนะครับ กล้าหาญเปรียบประหนึ่งเนี่ยนะพยัคฆ์หรือราชสีห์นี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับคนวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะผ่านได้อยู่แล้วเรื่องปัญหาทั่วไปในเรื่องการงานนะครับมันจะมีโปรเจกต์ที่ใหญ่นะมันจะมีงานที่แบบว่าได้เงินเยอะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี่ยไม่ใช่ง่าย แต่งานได้ผลลัพธ์ที่ดี งานคุณจะยากหน่อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับเอ่อนี้สปอยดูดวงกันไปนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดอันดับไว้อันดับสี่เนี่ยนะแนวทางเสริมดวงของคุณก็ไปทำบุญโลงศพนะครับแล้วก็ไปออกโรงทานเออนะครับใครอยากฟังเรื่องโชคลาภโดยละเอียดไปฟังในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับต่อมาอันดับสามครับได้แก่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ คนวันพฤหัสเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าดวงชะตาคุณยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะครับบางคนไปเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศบางคนไปทำงานนะต่างจังหวัดต่างประเทศบางคนเนี่ยนะครับมีอาการเจ็บป่วยไม่ได้ไปไหนหรอกแต่เจ็บป่วยนะครับก็ต้องไปโรงพยาบาลซื้ออยู่ยามากินนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับผู้ที่สูงอายุแล้วนะครับหรือว่าแบบ เป็นเป็นสูงสูงวัยแล้วอายุเยอะๆแล้วที่เกิดวันพฤหัสนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าอ่ะดูแลสุขภาพของท่านให้ดีนะครับหรือใครก็ตามที่มีญาตินะครับมีคุณพ่อคุณแม่มีญาติผู้ใหญ่ที่เกิดวันพฤหัสนะครับก็ดูแลท่านใกล้ชิดนะครับนะก็ถือว่าเป็นช่วงห้วงเวลาที่อ่า มีโอกาสจะปรับเปลี่ยนนะครับ <laughs> ก็พูดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนวันพฤหัสที่แก่แล้วนะครับหรือคนที่มีญาติเกิดวันพฤหัสนะที่อายุเยอะๆหรือเจ็บป่วยหนักๆแล้วนะครับอ่ะประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับ อ่าแล้วช่วงนี้คนวันพฤหัสเองนะอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายที่อยู่อาศัยซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือซ่อมแซมยวดยานพาหนะนะครับตลอดเวลาเออแต่ซ่อมแล้วดีซ่อมแล้ว ปังซ่อมแล้วจบนะใช้งานได้ดีนะครับเออนะดวงทั่วไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการจัดอันดับไว้อันดับที่สามเนี่ยแนวทางเสริมดวงของคุณก็ไปทำบุญลงศพนะครับนะสำหรับคนวันพฤหัสนะถูกจัดไว้อันดับสามนะครับ ต่อมาครับอันดับสองครับคือผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ครับคนวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวดูดวงนิดนึงนะขำๆเป็นน้ำจิ้มนะครับดวงคนวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้นะครับใครมีบุตรหลานบริวารใครมีลูกนะต้องบอกว่าลูกคุณเนี่ยโอ้โหสร้างสร้างสิ่งที่ดีๆสร้างชื่อเสียงสร้างอะไรให้กับวงตระกูลนะทำให้เราพึงพอใจนะครับถ้าคุณอายุมากแล้วเป็นผู้สูงวัยแล้วคุณมีลูกที่โตแล้วลูกจะให้สตังค์ใช้นะถ้าคุณมีลูกที่แบบโตแล้วนะลูกจะให้สตังค์ใช้ลูกจะแบบประสบความสำเร็จนะโดดเด่นเรื่องบุตรหลานและบริวารที่ดูดีมากๆแต่ก็จะเกี่ยวกับตัวเราด้วยคือเขาสำเร็จแล้วเขาหาเงินได้เยอะเขาไม่ลืมเราเขาช่วยเหลือเจือจุนอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะครับก็เป็นเรื่องที่ดี อ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะครับชวนลูกไปทำบุญนะใครไม่ได้ไปทำบุญอาจจะแบบลูกพาไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่านะ หาโอกาสไปทำบุญกันกับ กับลูกนะครับหรือถ้าเกิดคุณนะอยู่ในฐานะลูกนะคุณก็พาพ่อแม่ไปทำบุญหรือจะพาลูกคุณไปทำบุญด้วยก็ได้นะครับอันนี้มันจะมันจะเสริมดวงมากๆเลยในตอนนี้นะครับว่าคนวันศุกร์เนี่ยนะอัตตะปุตตะสุภะเห็นไหมอัตตะแปลว่าตัวเราปุตตะแปลว่าบุตรหลานสุภะเนี่ยแปลว่าการทำบุญแล้วก็พ่อแม่นะครับเห็นไหมคือปัจจัยมันรวมกันหมดเลยถ้าเราสามารถรวมไอ้สามปัจจัยเนี้ย ให้ไปในสถานการณ์เดียวกันได้เช่นตัวคุณอัตตะคือตัวคุณ ปุตตะคือลูกคือคุณก็พาลูกไปพาไปไหนสุภะก็คือ วัดหรือต่างประเทศนะก็พาไปทำบุญสิสุภะแปลว่าพ่อแม่ด้วยเพราะนั้นอ่ะพาลูกไปแล้วพาพ่อแม่ไปด้วยไปทำบุญกันหรือพาไปเที่ยวต่างประเทศนี่มันถึงสมรูปดวงเห็นไหมเออนะต้องเป็นอย่างนั้นถึงจะดีนะครับบางทีสื่อนำโชคก็จะมาจากจุดนี้ด้วยนะครับในส่วนของการจัดอันดับไว้อันดับที่สองเนี่ยให้คุณไปทำบุญนะครับก็คือหาโอกาสออกโรงทานนะครับ อ่าเขาเรียกว่าออกโรงทานของกินก็ได้หรือจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้แล้วก็อย่างที่สองใครนับถือพุทธก็ไปถวายเพลพระก็ได้เหมือนกันคนวันศุกร์ถูกจัดไว้อันดับสองนะครับต่อมาครับอันดับที่หนึ่งครับ <laughs> เอาล่ะคลิปนี้ก็พิเศษอีกแล้วก็กลับมาพูดครบทั้งแปดวันเกิดเหมือนเดิมนะครับโดยเขาเรียกว่าเสียงเรียกร้องนะของ เอฟ ซี นะครับอยากฟังนะ <laughs> อยากฟังดวงเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับให้ครบทุกวันนะครับก็กลับมาเห็นไหมก็เนี่ยทำตามคำของ เอฟ ซี ทั้งนั้นนะครับหมอแมนเนี่ย <laughs> นะครับ ก่อนจะไปอันดับหนึ่งนะครับก็บอกกันไว้ว่าเดี๋ยวมีครบทุกวันนะครับเราที่อันดับหนึ่งครับได้แก่ผู้ที่เกิดวัน วันจันทร์ครับ คนเกิดวันจันทร์โอ้โหแหมงวดนี้มาว่ะเออมานะครับคนวันจันทร์นะก็คืออ่ะดวงช่วงนี้คนวันจันทร์นะครับ ก็อาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวนะหรือว่าไปดูแลกับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณลุงเนี่ยนะบางทีช่วงนี้คนวันจันทร์คุณพ่ออาจจะป่วยนะครับถ้าคุณพ่อไม่ป่วยตัวคุณก็จะป่วยเองนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคนวันจันทร์แล้วคุณเป็นผู้ชายนะครับคุณมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะป่วยบางทีจะป่วยที่แบบไม่ได้ อะไรอาการที่มันไม่ได้เป็นมาก่อนเลยคุณไม่คิดว่าจะเจ็บป่วยได้นะครับเช่นแบบคุณเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ชอบอากาศเย็นๆชอบอากาศหนาวๆบ้างมากนะครับแหมพอดีช่วงนี้นะไปเที่ยวนะภาคเหนือนะครับกลับมาอ่าป่วย <laughs> เป็นหวัดมั่งเจ็บคอมั่งนะทนอากาศหนาวไม่ได้ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นอะไรก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหรือจะเป็นอาการอื่นนะครับบางทีคุณไม่ป่วยแต่ว่าญาติคุณป่วยคุณพ่อป่วยนะครับคุณต้องเอ่อสละทรัพย์ปัจจัยในการดูแลนะครับต้องการ ที่จะช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับเหล่านี้สามารถเป็นแนวทางเสริมไม่ใช่แนวทางเสริมดวงสามารถเป็นสื่อนำโชคให้คุณได้หมดเลยเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับไปฟังเต็มๆในคลิปเลขเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับจะมีรายละเอียดเรื่องโชคลาภบอกครบถ้วนนะครับนะคนวันจันทร์เนี่ยถือว่านะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ทรัพย์สินด้วยแต่อาจจะเป็นทรัพย์สินที่ เป็นมือสองหรือเป็นทรัพย์สินที่แบบเฮ้ยชำรุดเสียหายไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับเช่นอ่าได้รถยนต์มือสองมาคุณอาจจะต้องไปเก็บงานหน่อยก่อนที่จะมาใช้อาจจะเก็บงานเฮ้ย หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น แล้วแต่เก็บงานเพื่อให้สภาพของรถนั้นนะสมบูรณ์นะพอที่จะมาใช้งานได้นะครับหรือไปซื้อบ้านมือสองหรือย้ายที่อยู่นะไปเช่าห้องใหม่อะไรต่างๆนานาอาจจะต้อง maintenance เยอะหน่อยอาจจะต้องแบบว่า อ่าตกแต่งนู่นนี่นั่นเยอะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับคืออาจจะได้ของที่มันไม่สมบูรณ์เราจะต้องมาปรับแต่งจะต้องมาซ่อมแซมประมาณนี้ถามว่าได้ไหมได้นะครับมีดวงเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆนะครับนี่คนวันจันทร์เนาะอ่าส่วนในส่วนที่ถูกจัดไว้อันดับหนึ่งเนี่ยก็แนวทางเสริมดวงเนี่ยให้คุณไปทำบุญเกี่ยวห้องน้ำนะครับสร้างห้องน้ำซ่อมห้องน้ำซ่อมท่อน้ำอย่างที่สองทำบุญน้ำดื่มน้ำดื่มบริสุทธิ์สิบห้าขวดหรือสิบห้าแพ็คหรือจำนวนเงินลงท้ายด้วยสิบห้าอย่างสุดท้ายทำบุญออกโรงทานอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับคนวันจันทร์ถูกจัดไว้อันดับที่หนึ่ง เอาล่ะนะครับกลับมาตามคำเรียกร้องเรียกร้องนะครับสำหรับการพูดถึงนะคนเกิดครบทุกวันนะครับ <laughs> ในคลิปนี้นะครับก็ถึงจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับแต่ก็นะอยากจะให้ข้อมูลที่กระชับและครบถ้วนนะครับคนวันต่อมาเนี่ยนะไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้แล้วนะอ่าอีกสามวันนี้คือพุธกลางวันวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์นะครับไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะอาจจะดูเช็คดวงให้นิดหน่อยพุธกลางวันเนี่ยนะพุธกลางวันนะช่วงนี้นะก็จะมีเรื่องของธุรกรรมต่างๆกิจธุระต่างๆงานเอกสารช่วงนี้ได้ติดต่อสื่อสารประสานงานพบเจอคนเยอะนะบางทีพบเจอคนที่เก่งๆด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำสัญญาหรือการซื้อขายจำนองนะอาจจะมีธุรกรรมทางเอกสารต่างๆนานานะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จดีไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรที่ เสียหายหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับเขาเป็น ประเกษตรนะครับซึ่งไม่สมบูรณ์นะครับคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเรื่องโชคลาภแล้วอาจจะไม่ได้มาโดดเด่นอะไรมากมายแต่อาจจะไปเด่นในจุดที่ กิจธุระต่างๆที่คุณทำด้วยความวิริยะอุตสาหะ ต้องทำด้วยการฝ่าฟันอุปสรรคอย่างเงี้ยจะเด่นกว่านะครับนี่คือพุธกลางวันเนาะเออสำหรับแนวทางเสริมดวงก็ให้คุณไปทำเกี่ยวกับอิฐหินปูนทรายถวายวัดนะกระเบื้องหลังคาโบสถ์ก็ได้นะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยเสนาสนะต่างๆทำได้หมดเลยนะครับ ต่อมาคนวันอังคารครับคนวันอังคารครับคือดวงของคุณในช่วงนี้คนวันอังคารเนี่ยมันจะออดๆแอดๆนิดนึงมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เวลาทำอะไรเนี่ยบางทีมันจะปัญหามันเยอะนะครับคือดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้มันจะมีอุปสรรคมากหน่อยสำหรับคนวันอังคารนะครับแต่ถามว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย คุณยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจไหมถ้าในแง่ของการทำงานคนวันอังคารได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอยู่นะครับยังไม่ได้แย่นะครับเพียงแค่ว่าเป็นช่วงที่คุณฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่างนะครับดวงคุณจะดีเนี่ยคุณต้องเจอแบบอุปสรรคก่อนต้องฝ่าฟันก่อนแก้ปัญหาได้ครับยืนยันว่าแก้ปัญหาได้ครับเพียงแค่ว่าแต่ละอย่างในชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ได้ผ่านมาแล้วแบบง่ายๆไงเออมันก็จะแบบยากหน่อยฝ่าฟันหน่อยแต่สามารถผ่านพ้นไปได้หมดเลยบางทีมีความยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะเข้ามาวุ่นวายกับเราอีกนะครับเรื่องเงินบ้างอะไรบ้างนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่บ้างญาติผู้หญิงบ้างนะครับเออบางทีก็มันลุมมาลุมมาตุ้มกันนิดนึงนะครับแต่ทุกอย่างนะบอกก่อนนะทุกอย่างสามารถผ่านพ้นไปได้หมดเลยนะครับขอให้มันใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะคนอังคารแนวทางเสริมดวงนะเน้นนะครับถ้าเกิดว่าสามารถพาคุณแม่ไปทำบุญได้ก็พาคุณแม่ไปทำบุญถ้าคุณแม่ยังอยู่ถ้าคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะครับนะก็ให้ไปทำบุญที่บ้านพักคนชราโดยที่เน้นนะครับ service นะครับโฟกัสไปที่คนชราที่เป็นเพศหญิงสักหน่อยนะครับดูแลเป็นพิเศษนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณแม่ยังอยู่แล้วคุณอยากไปทำบุญที่บ้านพักคนชราก็จะเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเลยนะครับนี่คือคนวันอังคารและสุดท้ายครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับนะก็ไม่ได้ถูกจัดอันดับไว้นะครับก็ถามว่าทำไมล่ะนะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยคือวันอาทิตย์เนี่ยนะครับไปตกในตำแหน่งที่เป็นดาวคู่ศัตรูพอดีเลยนะครับอาทิตย์ผิดอังคารเป็นคู่ศัตรูในฐานลาภะนะครับมันมันเรื่องโชคลาภเนี่ยมีเกณฑ์มันมันมีเกณฑ์ที่จะต่อสู้เพื่อได้โชคลาภ แต่เกณฑ์โชคลาภสลากเนี่ยมันไม่ได้ต่อสู้อยู่แล้วนะมันเป็นลาภลอยเพราะฉะนั้นอาทิตย์เลยไม่เด่นแต่ถ้าถามว่าเกณฑ์การต่อสู้เพื่อให้ได้ลาภผลสิ่งนั้นการต่อสู้เพื่อให้ได้ลาภสักการะหรือว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตลาภผลในชีวิตเนี่ยคนวันอาทิตย์ไม่ได้เป็นสองรองใครพอๆกับคนวันอังคารอุปสรรคมีนะครับความท้าทายมีแต่สามารถผ่านไปได้หมดเหมือนเป็นดวงมหาอุดแต่มหาอุดเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ได้มาง่ายๆอยู่แล้วมหาอุดก็คือแข่งอะไรก็ไม่แพ้แต่คุณต้องลงแข่งคุณจะได้ชัยชนะมาจากการสะบักสะบอมเลยการต่อสู้เลยแต่สุดท้ายชนะไหมชนะแต่มันเหนื่อยหน่อยเจ็บหน่อยแค่นั้นเองนะครับ โดยภาพรวมก็เป็นเรื่องนี้นะครับบางทีบางคนคนวันอาทิตย์ช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวคู่ครอง บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเงินหลักทรัพย์อาจจะต้องแบบ เอาทองไปจำเอาทองไปขายอะไรอย่างเงี้ยหรือใครถ้าลงทุนในทองให้ระวังอาจต้องลงทุนระยะยาวถ้าลงทุนในทองคำช่วงนี้ระยะสั้นคนวันอาทิตย์ระวังขาดทุนนะครับถ้าจะลงทุนในทองคำระยะสั้นไม่แนะนำขอให้ลงทุนระยะยาวถึงจะรอดนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะ <laughs> จริงๆคนทุกวันนะเห็นไหม <laughs> แต่คนอาทิตย์เน้นหน่อยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองปัญหาเกี่ยวกับเงินเนี่ยสุดท้ายเนี่ย สามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้หมดแหละแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังแก้ไขอยู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับถามว่าโชคลาภลอยเด่นไหมมันไม่เด่นแต่ว่าลาภผล ผลรางวัลจากการที่เราต่อสู้มันมีไหมมีนะครับต้องบอกงี้นะครับเออเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนวันอาทิตย์แนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกตามเกี่ยวของมีคมครับของมีคมก็คือใบมีดโกนขนนกที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับกรรไกรปัตตาเลี่ยนนะครับเข็มฉีดยามีดผ่าตัดครับอย่างที่สองคือถ้าสุขภาพคุณดีให้ไปบริจาคเลือดนะครับเออเรียบร้อยครับนี่คือทั้งหมดนะครับแปดวันเกิดนะครับกับการจัดอันดับห้าวันเกิดรับทรัพย์และอีกสามวันที่ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้ก็พูดคุยเรื่องดวงชะตาคร่าวๆเล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หวังว่าจะชื่นชอบนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับพบใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ